อันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ตัวบีดพัดอ่าออกใหม่น่าจะราวๆประมาณ เก้าแสน วันนี้จัดโปรให้เหลือ
ค่ะ
ห้าแสนกว่าบาทนะครับพี่นะผ่อนหลักพันนะ เครดิตดีผ่อนหลักพันนะครับสวยๆนะครับ อันนี้เป็น ซี เอ็กซ์ สาม ถ้าเป็น สามสิบ ก็จะใหญ่ขึ้นมากว่านี้อ่ะ
นู่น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 สีดำ
อ่ะสีดำเอาไล่ไล่ก่อนเลยแล้วกัน ซี เอ็กซ์ สาม คือตัวนี้นะครับพี่ <coughs> ชอบตัวไหนพี่สกิดเข้ามาได้ เป็นเครื่อง สองพัน นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง เหลือ ห้าแสนกว่าบาท ผ่อนหลักพันนะครับ รถทุกคันเครดิตดีออกรถเพียงแค่ สิบ บาท
ค่ะ
นะครับ ไม่มีจ่ายเพิ่มนะพี่นะ แค่นั้นเลยนะครับ ไม่ต้องใช้อะไรเพิ่มแล้ว อ่ะ ถัดมาครับ สีเทาลัมโบตัวนี้ปี สองพันสิบเก้า จนปี ยี่สิบ เป็น Mazda สาม อ่า เป็นตัวแฮชแบ็กห้าประตูพี่ จะออกทรงสปอร์ตสปอร์ตนิดนึงนะครับ ก็คือมันออกใหม่ประมาณล้านกว่าบาทนี่แหละ แต่วันนี้จัดโปรให้เกือบเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเหลือไปแค่ ห้าแสนกว่าบาท ออกมาหนึ่งล้านหนึ่งแสนพี่นะครับ ประมาณนี้ชุดแต่งไม่มีสักอย่างเลยนะครับ อันนี้จัดโปรให้สวยๆนะครับ ไฟหน้าแบบเอกลักษณ์เขานะเป็นดูโฉบเฉี่ยวมากๆนะครับ แบบนี้กระจังหน้ารังผึ้งของ Mazda นะครับ
ซิตี้พันโบ อาร์ เอส หน่อยครับ
ได้ครับ เดี๋ยวไล่ไปฝั่งนู้นเลยพันโบอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ถัดมา ซี เอ็กซ์ สามสิบ ที่เครื่อง สองจุดศูนย์เหมือนกัน
ประวัติสายรับเหมาดาวประมาณเท่าไหร่คะ
ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับพี่ราวๆประมาณแสนกว่าบาทขึ้นไปนะครับ รวมแบงค์สิบประมาณ สองแสน ประมาณนี้นะครับ
มี MU-X ไหมคะ
มีครับพี่ข้างๆกันเลยนะครับ อันนี้ ซี เอ็กซ์ สามสิบ ราคาหน้าร้านนะครับ เหลือ เจ็ดแสนกว่าบาท แต่ว่าจัดโปรให้ในไลฟ์สดนี้เท่านั้นนะครับ เหลือ หกแสนกว่าบาทนะครับ มี สอง สีให้เลือกนะครับ มีสีดำตัวนี้ แล้วก็สีเทาลัมโบนะครับ ชอบไหนแคปหน้าจอเข้ามาได้นะครับ ลูกค้าสามารถแคปหน้าจอชอบคันไหนนะ แคปหน้าจอและทักเข้ามาได้นะครับ เพราะว่าวันนี้จะมีโปรโมชั่น ใครที่ไม่มีแบงค์สิบนะครับ ถ้าแคปหน้าจอและทักบ้านเขียวเข้ามานะครับ สิบ คนแรกนะครับ จะได้รับส่วนลด หนึ่งแสน บาททันที แต่คุณต้องมีหลักฐานว่าคุณดูไลฟ์สดมา
ค่ะ
คือการแคปหน้าจอนี้มานะครับ ทักเข้ามาเลยนะครับแอดหนึ่งสองสามจี
วีโก้แชมป์ปีสิบสอง สิบสาม สี่ประตูออโต้ราคาเท่าไหร่ครับ
ว้าว มันไม่มีเลยพี่นะครับ ต้องแจ้งก่อนถ้าถ้าเป็นรถผมที่ซื้อมาขายอ่ารถต้องอายุไม่เกิน สิบ ปี เลขไมล์ไม่เกิน สองแสน นะครับ ที่ผมจะซื้อมาขายนะ ถ้าเกินนั้นน่ะยาก แต่จะมีที่มาฝากจอดอยู่บ้าง รถบ้านฝากขายบ้างนะครับ แต่ว่านานๆจะเข้ามาครั้งหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ ถ้าสี่ประตูออโต้ปี สิบสาม สิบสี่ ที่ผมเคยเจอนะครับ ราคาน่าอยู่มัน สามสี่ แสนเนาะ ประมาณนี้นะนะครับ ตัวยกสูงนะครับ ผมเคยเจออยู่มัน สามแสน ต้นๆนี่แหละนะครับ มีอยู่นะครับ
ขอดู MU-X หน่อยค่ะ
อ่ะ MU-X ครับพี่นะครับ ตัวท็อปสุดเลยนะครับ แต่ถ้าท็อปกว่าตัวนี้ต้องเป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ ขับเคลื่อนสี่ล้อ อันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับ Ultimate นะ ออกใหม่ประมาณราวๆล้านห้านะครับ เดี๋ยวให้ดูข้างในหน่อยนี่ สวยมากนะครับ ราวๆล้านห้านะพี่นะนะครับ ถ้าออกใหม่ต้องดาวสามสี่แสนห้าแสนอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้ไม่ต้องนะพี่ พี่ save เงิน สามสี่แสนไปเลยนะครับ วันนี้ผมขายที่ล้านสองนะครับล้านสองออกรถเพียงแค่สิบบาทนะครับพร้อมชุดแต่งนี่คือผมมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับรถทุกคันรับประกันโครงสร้างให้นะครับเม็ดอาร์คเดิมๆน็อตเดิมๆนะครับเพราะว่าบางคนบอกว่าเอ้ยรับประกันรับประกันจริงหรือเปล่าให้ดูคือของเดิมทั้งหมดเลยนะครับตะเข็บโรงงานทั้งหมดทุกอย่างนะครับรถมือสองปกติมันก็ต้องมีการเก็บสีบ้างปกติพี่นะครับแต่ว่ามันจะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมกลับใหม่นะครับถ้ามีเอามาจอดเลยผมซื้อคืนเต็มจำนวน
สนใจต้องทำยังไงคะ
อ่าแคปหน้าจอทักเข้ามาครับพี่นะครับหรือถ้าอยากจะจองโปรนะครับถ้าลูกค้าไม่มีไม่มีแบงค์สิบนะครับอยากจะได้ส่วนลดหนึ่งแสน จองโปรเข้ามาก่อนนะครับนี่เลขบัญชีมีเลขบัญชีเดียวนะครับศูนย์ หก ศูนย์ หนึ่ง เก้า หก เจ็ด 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 สี่ธนาคารกสิกรไทยนะครับจองมาแล้วเงื่อนไขไม่ถูกใจผมคืนให้จองมาแล้วเช็คเครดิตออนไลน์หรือว่ามาหน้าร้านไม่ผ่านผมคืนให้นะครับ จองมาแล้วเงียบหายไปเลยอันนี้ผมไม่ได้คืนให้เพราะว่าผมติดต่อพี่ไม่ได้นะครับแต่ถ้าเราติดต่อกันได้คุยกันไม่ถูกใจเงื่อนไขไม่ได้ไม่ได้อย่างที่บอกไปในไลฟ์สดนะครับคืนให้ทุกอย่างอยู่แล้วนะครับ แต่ลูกค้าสามารถจองได้
มีกระบะสามแสนไหมคะ
สามแสนมีครับเริ่มต้นสองแสนกว่าบาทถ้าเอาถูกสุดนะครับถ้าเป็นเงินเงินสดเริ่มต้นประมาณหลักหมื่นนะครับมีอ่ะ
ขอดูอาติสหน่อยครับ
เอาติดเลยครับทักมาใช่ไหมพี่นะครับอยู่ในโกดังฮะสามแสนกว่าบาทนะครับเพิ่งเข้ามา
เข้า
รถเพิ่งเข้ามารถเพิ่งเข้ามานะครับอ่ะเมื่อกี้มีถามเลยนะเป็นเป็นหนึ่งจุดศูนย์ใช่ไหม หนึ่งจุดศูนย์อ่ะมีตัวนี้ครับพี่มีมีทั้งสี่ประตูและห้าประตูนะพี่เลือกเอาเลยนะครับ อันนี้ก็ขยันมาเดินมาใกล้กันซะด้วย <laughs> อ่ะถ้าเป็นตัว หนึ่งจุดศูนย์ ต้องแจ้งก่อนผมจะมีอยู่สองรุ่นนะครับตอนนี้มี Honda City แล้วก็มี Nissan Almera นะครับหนึ่ง หนึ่งพัน Turbo นะครับตัวนี้ก็เหมือนกันครับผมจะมีโฉมนี้พี่แต่ว่าผมจะมีให้เลือกทั้งห้าประตูและสี่ประตูอันนี้เป็นตัว Hatchback ห้าประตูนะครับพร้อมชุดแต่งให้ด้วย เดิมๆแต่งๆผมมีหมดนะครับอันนี้เป็นเครื่องพันแล้วก็เครื่องพันห้าไฮบริดก็มีนะเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับเป็นตัวท็อปสุดเลยของ
ค่ะ
City นะครับออกมาประมาณแปดแสนกว่าบาท อ่า H อี เอช อี วี ก็เหลือประมาณหกแสนกว่าบาทนะครับถ้าตัวนี้ออกใหม่เจ็ดแสนกว่าบาทนะครับก็จะลดโปรโมชั่นให้เหลือห้าแสนกว่าบาทนะครับพี่ชอบแบบไหนพี่เลือกเอาเลยนะครับอันนี้ก็ตัวท็อปเหมือนกันครับตัว อาร์ เอส นะครับ แต่เป็นเครื่อง หนึ่งพัน นะแต่ถ้าเป็นท็อปกว่านี้นะครับจะได้เป็นตัวไฮบริดนะครับเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย แรงแต่ก็ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับเออไปฟังเพลงกันไหม <laughs> อ่ะนะครับถ้าเป็นอีกตัวหนึ่งก็เป็นนิสสันอเมร่านะถ้าชอบตัวไหนนะครับต้องแจ้งอย่างนี้ก่อนพี่นะครับผมอาจจะพาดูรถไม่ครบทุกคันหรอกรถมีห้าร้อยคันให้เลือกนะครับแต่ถ้าลูกค้าอยากดูเพิ่มเติมใน
นะครับผมท็อปเซลสามเหลี่ยมออโต้ฝากเลยพี่
เอา
ครับ ว่า
พี่ติด ไม่มีไม่มีคน
ใส่แค่ไมค์
ใส่แค่ไหม
แหมจะแอมแปะเอาป้ายเอออ่ะ นี่นะครับอ่ะอ่ะพี่ โอ้โห อ่ะมาต่อ
พาลูกค้าไปฟังเพลงด้วยนะลูกซองลูกซอง
<coughs> มีมีมีจิบไหม
ฮะ
ฟองฟองบางๆมีมีจิบไหม
ได้นะ
เออ
ไม่ได้เดี๋ยวนั้นติดลิขสิทธิ์
อ๋อเหรอ
ร้องร้อง
อ่ะ เดี๋ยวโอ้โห อ่ะเอางี้ดีกว่านะครับพี่คือรถผมอ่ะมีห้าร้อยคันต้องแจ้งก่อนผมอาจจะพาพี่ไปดูไม่ครบทุกคันหรอกนะครับก็ทักเข้ามาคุยกันก่อนได้ที่แอปหนึ่งสองสาม จี นะครับอ่ะอยากดูรุ่นไหนอีกไหม
อันนี้เงียบเลย
ถ้าเป็นรถเก๋งอะนะครับมันจะมีผ่อนเริ่มต้น
เป็นอะไร
เริ่มต้น สี่พัน นะครับอ่ะต้องแจ้งก่อนในเรทราคาของรถเราที่มีอยู่นะครับ
ค่ะ
รถเก๋งแต่ก่อน สามพัน มีแต่เราเคยเอามาขายแล้วมันมันจุกจิกเนาะก็เลยเพิ่มเอาตัวที่ปีปีใหม่ขึ้นมาดีกว่ามีการันตีศูนย์ให้ดีกว่า
ค่ะ
นะครับก็คือผ่อนเริ่มต้น สี่พัน ขึ้นไปนะครับถ้าเป็นกระบะผ่อนเริ่มต้นประมาณ ห้าถึงหกพัน อ่าถ้ารถเจ็ดที่นั่งนะครับผ่อนเริ่มต้นประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน
ค่ะ
มีนะครับแต่ถ้าเป็นราคาเงินสดที่ถูกสุดที่เต็นท์ของเราจะเป็นรถบ้านฝากขายอยู่ที่ประมาณหลักหมื่น
ค่ะ
นะครับมีเก๋งก็มีหลักหมื่นกระบะก็มีหลักหมื่นเจ็ดที่นั่งขอราคาแสนกว่าบาทและการมีนะครับแต่ถ้าหลักหมื่นยังไม่มีนะครับนะเป็นไซส์ต่างกันนะครับอ่ะเมื่อกี้เป็นเครื่อง หนึ่งพัน นะครับถัดมา อ่าเป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย แล้วกันครับตัวนี้จัดเต็มแน่นอนนะครับเป็นตัว เอส วี นะครับก็คือตัวท็อปสุดของของช่วงนั้นนะครับถ้าเป็นตัวสมัยใหม่ปัจจุบันนะครับเครื่องพันเทอร์โบจะเป็นตัว อาร์ เอส อ่าต้องแจ้งก่อนนะครับอันนี้ปี สองพันสิบหก ออกมาประมาณ เจ็ดแสน นะตอนนั้นประมาณ เจ็ดแสน กว่าบาทนะครับก็ เหลือ สามแสน กว่าบาทนะครับทุกคันออกรถสิบ บาทย้ำนะเราจะมีโปรโมชั่นให้เพราะว่าฝากด้วยสำหรับลูกค้าที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับทางสามเหลี่ยมออโต้ตั้งอยู่ใจกลางเมืองขอนแก่นนะครับมาไม่ถูกสามารถทักเข้ามาได้นะครับโปรโมชั่นของเราวันนี้มีให้ก็คือว่าลูกค้านำแบงค์สิบมีไหมมีสักคนไหม ลูกค้านำแบงค์สิบเข้ามานะครับไม่จำกัดปีไม่จำกัดพศ ไม่จำกัดรุ่นนะครับแบงค์สิบยังไงก็ออกได้พี่ขอไม่ขาดครึ่งมาก็พอเป็นรูโบรูอะไรมานะครับได้หมดนะครับขอเป็นใบแท้นะ ไม่ใช่ก๊อปปี้มาอันนี้ก๊อปปี้ไม่ได้นะพี่นะแต่ถ้าลูกเป็นใบสิบจริงๆนะครับไม่จำกัดปีไม่จำกัดเรียกเรียงนะครับนำมารับส่วนลดได้ หนึ่งแสน บาทนะ